อืม อืม เอาไว้ก็ต้นไม้ปีศาจ
ฮะ
ต้นไม้ปีศาจ
ต้นไม้ปีศาจมีด้วยเหรอ จอดูมีนกด้วยอ่ะ
นะ
นั่นไงข้างบนไง
อืม
ฮะ
เงียบจัง
เออเดี๋ยว
นกกา
ฮะ
นกกา
รู้จักด้วยเหรอ
เขาบอกว่าอับอับอับ
นกกาเนี่ยนะร้องอาบอาบ
เอาเราไปตรงนู้นกัน
ฮะ
ไปตรงนู้นกัน ไปตรงนู้น
เข้าไปทำไมอ่ะ มันมีอะไรอ่ะ
สไลเดอร์ เฮ้ยมันเป็นสไลเดอร์กันนี่
ฮะ <coughs>
สไลเดอร์
ก็ไปสิ
เราไปตรงโน้นนะ
ใช่
ไม่เห็นที่เขาเลย
เอา <laughs> ทำอะไรอ่ะ จะไปเล่นสไลเดอร์ได้ยังอ่ะ
สไลเดอร์เลยเลย
เออ เข้าไปเด้ เข้าไปโน้น เข้าไปในโน้น ชนวางชน โน้นเขามีทางเดินลูกห้ามเดินทางลัด ไปอีกตรงนู้นตรงนู้นไง
รู้เหรอ
เออ ไปอีก
โอ๊ยทันเห็นให้เขาเลยดิ
อะไรนะ ฮะ
มันขุกค่ะ
มันขรุขระแล้วทำไม
อืม เอามันไม่เห็นให้เขาเลย
โห เข็นดิ เร็วๆไป พี่ออสนู่นเดินไปหาพี่ออสอ่ะ เดินไปทางนู้นอ่ะ
ทำไมต้องขึ้นสะพานด้วยนะ
ฮะ
ตรงนู้นอ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยแหละ ขึ้นไปน่ะ
อืม เออ เอา อืม
เอาเข็นสิ เดินเอาลูก
อืม
เดินเอา
ไม่ได้
เดินเอา เออ ใช่ <laughs> เมื่อยขาไหมน่ะ จอดเมื่อยขาปะ ทางมันขรุขระ
ต้องเดินอยู่ตรงหญ้าเหรอ
อ่า ใช่
อยู่ตรงหญ้าก็ได้
ไม่ใช่ ก็เดินทางดีๆเนี่ยนะ ก็ห้ามเหยียบตรงหญ้าเปล่า มา
อืม